สวัสดีครับ คันนี้เป็น Kawasaki Vulcan เก้าร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันแปด นะครับ นี่นะฮะ รถวิ่งมา สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ผมจำเลขตัวท้ายไม่ได้นะฮะ รถใหม่กิ๊บเลยนะครับ ทะเบียน หนึ่งกไก่หนึ่งหนองคายนะครับ รถของ รุ่นพี่นะครับ ที่เป็นข้าข้าราชการระดับสูงนะฮะ แกเกษียณแล้วนะฮะ ไม่ได้ใช้แล้ว วิ่ง สี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ รถปี สองพันแปด นะครับ ทะเบียนแท้ถูกต้องเลยนะครับ คันนี้ นะครับ ภาษี เป็นสิงหา หนึ่งสิงหาหกแปดนะครับ ผมลองขับดูแล้วฮะ ขับไปล้างอะไรก็รถสมบูรณ์เลยนะครับ สายพานอะไรยัง ไม่แตกอะไรนะฮะ ดูตรวจครบมาหมดแล้วฮะ นี่นะครับ รถวิ่งมา สี่หมื่นสองพัน นะฮะ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า โลนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะฮะ KAWASAKI Vulcan ปี สองพันแปด นะครับ รถใหม่นะฮะ ส่วนมากจะ จอดซะมากกว่านะฮะ เลขทะเบียนก็สวยนะครับ ให้ไปพร้อมกันเลยนะฮะ หนึ่งกไก่งองูหนึ่งหนองคายนะครับ นี่นะ ดูสภาพนะครับ ไม่ค่อยได้ขับไปไหนนะฮะ แกซื้อมาก็ ส่วนมากจะจอดนะครับ จอดดูจอดสวยนะครับ คันนี้ ทรงนี่ เอช ดี ชัดๆเลยนะฮะ Vulcan เก้าร้อย KAWASAKI Vulcan เก้าร้อยฮะ วิ่งใช้งานได้ดีนะฮะ แสนกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ มีชิวหน้าอะไรครบนะครับ นะครับผม ให้พร้อมเลขทะเบียนสวยแล้วนะครับ KAWASAKI Vulcan ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้ นี่นะฮะ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ทะเบียนแท้นะฮะ ขับไปไม่ต้องกลัว โดนจับนะครับ นี่นะครับ คันนี้ทรงสวยนะครับ ผมก็นั่งมองชักเริ่มชอบนะฮะ นี่ครับ Vulcan เก้าร้อย ปี สองพันแปด นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับใครขาคาวานะฮะ นี่นะฮะเครื่องยนต์นะครับ เงาแวบนะครับ สายพานนะฮะคันนี้ KAWASAKI VULCAN เก้าร้อย ทะเบียนแท้เลขหนึ่งนะฮะ พร้อมใช้งาน ผมส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ